อาถรรพ์เลือด ปีศาจจิ้งจอก ณ โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่ง ดำรงเกษตรกรหนุ่มกำลังคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับอาการของแพรไหม ภรรยาของเขาที่ตอนนี้เป็นอัมพาตครึ่งล่าง หลังจากที่โดนรถชนตอนที่เอาผลผลิตไปขายที่ตลาด
คุณหมอ เมียผมจะมีโอกาสหายไหมครับ เธอจะกลับมาเดินได้ไหมครับ
หมอคิดว่าถ้าตั้งใจทำกายภาพก็น่าจะพอช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เรื่องที่จะกลับมาเดินได้นั้น หมอก็อยากให้ทำใจเอาไว้ ไขสันหลังของคนไข้เสียหายค่อนข้างหนัก คงต้องนั่งรถเข็นไปตลอด
แล้วมันไม่มีวิธีรักษาให้หายได้เลยเหรอครับ
ในปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาได้ ดีที่สุดตอนนี้ก็คือต้องทำกายภาพ เพราะถ้าไม่ทำก็จะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เดี๋ยวหมอจะให้นักกายภาพมาสอน จะได้กลับไปทำเองที่บ้านได้
หลังจากนั้นไม่กี่วัน ดำรงก็พาแพรไหมกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน แต่ดำรงนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายังเสาะหาวิธีการรักษาแพรไหม ไม่ว่าจะเป็นการนวดกดจุดแบบแพทย์แผนไทย หรือการฝังเข็มแบบจีน หรือแม้แต่ไปทำพิธีแก้กรรมกับหมอดูชื่อดัง รวมไปถึงไปรดน้ำมนต์กับพระเกจิตามวัดต่างๆ แต่ก็ไม่มีวิธีไหนที่ได้ผล มีอยู่วันหนึ่ง ลุงดำเพื่อนบ้านของดำรง ได้แนะนำให้เขาลองไปหาซินแสโจว ที่เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ และพิธีอาถรรพ์ของจีน ดำรงไม่รอช้า รีบพาแพรไหมไปหาซินแสโจวในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ไปถึงสำนักของซินแสโจว ดำรงก็เล่าสิ่งต่างๆให้ซินแสฟัง ก่อนที่เขาจะถามขึ้น
ซินแสพอจะช่วยให้กลับมาเดินได้ไหมครับ
ใจเย็นๆก่อน ว่าไม่ใช่เซียนที่จะเสกให้หายป่วยได้ทันใจ แต่จากที่ดูหน้าตาแล้วก็ไม่ได้หมองคล้ำ ที่เดินไม่ได้ก็คงไม่ได้เกิดจากสิ่งผิดธรรมชาติ อั๊วก็คงช่วยอะไรพวกลือได้ไม่มาก แต่ยังไงอั๊วก็ขอตรวจให้ละเอียดก่อน หลังจากนั้น ซินแสโจวก็ได้สอบถามวันเดือนปีเกิดจากแพรไหมเพื่อตรวจสอบดวงชะตา จากนั้นเขาก็ได้ลุกขึ้นมา เอามือไปแตะที่จุดไปหุ้ยที่กลางศีรษะ เขาหลับตาลงและส่งพลังลมปราณเข้าสู่ร่างของแพรไหมอยู่สักครู่ใหญ่ ก่อนที่เขาจะพูดขึ้น ว่าลองเดินลมปราณส่งพลังไปจักระทั้งเจ็ดดู แต่มันก็เชื่อมกันได้แค่5จักระบน ส่วน2จักระด้านล่างนั้นมันถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ถ้าจะให้กลับมาเดินได้ก็ต้องเชื่อมเส้นประสาทที่ขาดเข้าด้วยกัน
แล้วซินแสสามารถเชื่อมให้ได้ไหมคะ
การเชื่อมเส้นประสาทนั้น คนนั้นต้องสำเร็จเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักระ ซึ่งมันเป็นวิชาโบราณขั้นสูง หรือไม่ก็ต้องมีโอสถทิพย์ แต่อั๊วก็เชื่อมให้ไม่ได้หรอก
ซินแสพอจะแนะนำได้ไหมครับ ว่าใครจะช่วยรักษาให้ได้
ตั้งแต่อั๊วเกิดมายังไม่รู้จักใครที่สำเร็จวิชานี้เลย แต่ถ้าเป็นยาโอสถทิพย์ละก็ อั๊วพอจะแนะนำให้พวกลือได้
แล้วยานั้นคืออะไรหรือครับ
พวกลือเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนางปีศาจจิ้งจอกไหม นางจิ้งจอกนั้นเป็นปีศาจตามความเชื่อของจีนและประเทศใกล้เคียง ว่ากันว่าเลือดของนางสามารถรักษาได้ทุกโรคและยังเป็นอายุวัฒนะอีกด้วย
ใครมีเลือดของมันหรือครับ แล้วผมจะไปหาจากที่ไหน
ไม่มีใครมีหรอก จากตำราที่ว่าเคยศึกษามา เลือดนางจิ้งจอกที่จะใช้เป็นยาได้นั้น จะต้องเป็นเลือดสดๆที่ได้มาไม่เกิน1 วันเท่านั้น ดังนั้นลือจะต้องไปเอาเลือดมันมาเอง ว่าเคยได้ยินมาว่า ตอนสงครามโลก พวกญี่ปุ่นมันได้เอาปีศาจจิ้งจอกมาด้วย แล้วก็ใช้มันเฝ้าเชลยที่สร้างทางรถไฟไกลๆชายแดนพม่า ตอนนี้มันก็น่าจะยังอยู่แถวๆนั้น
ถ้าผมไปหามัน แล้วมันจะยอมให้เลือดมาหรือครับ และผมจะไปสู้กับผีกับปีศาจได้ยังไง
ลือไม่ต้องเป็นห่วง นางจิ้งจอกมันไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางที่มีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมาย และอีกอย่าง จากเท่าที่ตรวจดวงชะตาดู ว่าคิดว่าลือน่าจะหายาวิเศษมาให้แม่หนูได้อย่างแน่นอน ไม่งั้นอั๊วคงไม่บอกลือหรอก เดี๋ยวอั๊วจะบอกวิธีตามหาตัวนางจิ้งจอก ลือก็ตั้งใจฟังกันแล้วกัน
ครับซินแส
ก่อนอื่นลือก็ต้องไปหารูปปั้นจิ้งจอกที่ทหารญี่ปุ่นทิ้งเอาไว้ ซึ่งมันก็อยู่ในถ้ำสักแห่งหนึ่ง ถ้าเจอรูปปั้นแล้ว นางจิ้งจอกก็คงอยู่แถวๆนั้น เพราะมันโดนรูปปั้นสะกดไว้ให้ไปไหนไม่ได้ไกล มันน่าจะอยู่ปะปนกับคนในหมู่บ้านใกล้ๆ แต่ลือดูไม่ออกหรอกว่าใครเป็นปีศาจจิ้งจอก ลือต้องมีหินลูกตาของรูปปั้นนั้นติดตัว ถึงจะเห็นหางที่มันซ่อนเอาไว้ได้ ส่วนจะเอาเลือดมันมายังไงนั้น ก็ขึ้นกับความสามารถของลือแล้วล่ะ แต่ว่าจะเตือนลือไว้อย่างหนึ่ง ถึงนางจิ้งจอกมันจะอ่อนแอไม่ต่างจากผู้หญิงธรรมดา แต่มันก็ฉลาดและเจ้าเล่ห์ หรืออย่าได้ประมาทเป็นอันขาด หลังจากที่คุยกับซินแสโจวจบแล้ว ดำรงก็พาแพรไหมกลับบ้าน และไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสงครามโลก เพื่อที่จะตามหานางจิ้งจอก เวลาผ่านไปครึ่งเดือน ดำรงก็เดินทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากแนวทางรถไฟเก่าของทหารญี่ปุ่น โดยที่เขาให้ปุยนุ่น น้องสาวของแพรไหมที่เพิ่งปิดเทอมมาช่วยดูแล เมื่อมาถึง ดำรงก็ได้ไปถามกับชาวบ้านคนหนึ่ง เพื่อที่จะตามหาถ้ำแถวๆนั้น
คุณลุง ผมขอถามอะไรหน่อยสิ แถวหมู่บ้านนี้มีถ้ำบ้างไหมครับ
มันก็มีถ้ำเล็กๆอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน ห่างไปเกือบกิโล
แล้วลุงเคยไปถ้ำนั้นไหมครับ ในนั้นมันมีอะไรบ้าง
มันก็เป็นถ้ำมืดๆ ไม่มีอะไรน่าเที่ยว ถ้าจะไปเที่ยวลุงว่าอย่าเสียเวลาเลย
ขอบคุณครับลุง แต่ไหนก็มาแล้ว ผมว่าจะลองไปดูสักหน่อย
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะ
แต่ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้าน ก็มีหญิงสาวชาวบ้านหน้าตาดีคนหนึ่งเข้ามาห้ามไว้
พี่ชายพี่ชาย จะเข้าไปทำอะไรในป่า ในป่ามันอันตรายนะ
อ้อ ก็ว่าจะไปถ้ำในป่าน่ะ
แล้วพี่ชายจะไปที่ถ้ำนั้นทำไม
ไม่มีอะไร แค่อยากไปดูอะไรสักหน่อย
จะไปถ้ำนั้นทำไม
หญิงสาวถามย้ำอีกครั้ง แต่เมื่อดำรงได้ยิน เขาก็รู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์ก่อนที่จะตอบออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว
จะไปดูว่าในถ้ำนั้นมีรูปปั้นจิ้งจอกไหม
เมื่อได้ยินดังนั้น หญิงสาวก็พูดขึ้น
แถวนี้ไม่มีถ้ำหรอก
แถวนี้ไม่มีถ้ำ
ใช่แล้ว ไม่มีถ้ำ พี่ชายกลับไปเถอะ
ไม่มีถ้ำ กลับบ้าน
เมื่อพูดจบ ดำรงก็เดินกลับไปที่รถของเขาที่จอดไว้ในหมู่บ้าน ก่อนที่จะเดินไปถึงรถนั้น คุณลุงที่เขาเจอก่อนหน้านี้ ก็ได้ตะโกนถาม
จะกลับแล้วเหรอ สรุปไม่ไปถ้ำแล้วเหรอ
เมื่อดำรงได้ยินดังนั้น เขาก็หลุดออกจากภวังค์ เขางงว่าอยู่ดีๆทำไมเขาถึงคิดว่าแถวนี้ไม่มีถ้ำ เขาจำได้ว่าเขาได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก็นึกไม่ออกว่าคุยอะไร และหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง เขาคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ว เขาควรจะหาคนมาช่วยนำทาง ก่อนที่เขาจะตอบออกไป
ไปครับ แต่ผมกลัวหลง เลยว่าจะหาคนพาไป ลุงพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
ลุงแก่แล้วข้อเข่าไม่ค่อยดี พาไปไม่ไหวหรอก แต่พวกหนุ่มๆในหมู่บ้านชอบไปหาของป่าแถวนั้น ลองถามพวกเขาดู
หลังจากนั้นไม่นาน ดำรงก็ได้ตกลงจ้างเก่งเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน ให้นำทางไปที่ถ้ำนั้น การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่น ระหว่างทางเขาก็ได้ถามเก่งเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้
น้องเคยเข้าไปในถ้ำนั้นไหม ด้านในมันมีอะไร
มันก็เป็นถ้ำเล็กๆ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ผมยังงงอยู่เลยว่าพี่จะจ้างให้ผมพามาทำไม
พี่เคยได้ยินว่าถ้ำแถวแถวนี้มีรูปปั้นแปลกๆอยู่ด้วย ใช่ถ้ำนี้หรือเปล่า
ใช่ ถ้ำนี้แหละ มันมีรูปปั้นจิ้งจอก คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า พวกญี่ปุ่นเอาไว้ป้องกันผีป่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหม ชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะต้อง ทางที่ดีพี่ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เส้นทางเดินในป่าก็ไม่ได้ยากลำบากนัก เพียงแค่20 นาที พวกเขาก็มาถึงจุดหมาย ดำรงเดินเข้าไปสำรวจในถ้ำตามลำพัง โดยที่เก่งนั้นนั่งรออยู่หน้าปากถ้ำ ในที่สุดเขาก็พบกับรูปปั้นสุนัขจิ้งจอก เขาพยายามเอาหินออกจากตารูปปั้น ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังคุยกับเก่งอยู่ที่หน้าปากถ้ำไม่นานนัก เขาก็เอาหินนั้นออกมาจากรูปปั้นได้ เมื่อเขาเดินออกมาจากถ้ำ เก่งก็ไม่อยู่เสียแล้ว ดำรงหันไปมองรอบๆ ก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ห่างออกไปมากนัก ผู้หญิงคนนั้นมีหูและหางเหมือนกับจิ้งจอก ตอนนี้เขาจำได้แล้วว่า นางจิ้งจอกตนนี้ก็คือผู้หญิงที่คุยกับเขาก่อนหน้านี้นั่นเอง
แกมายุ่งกับรูปปั้น ต้องการอะไรกันแน่
ข้าก็มาตามหาแกนั้นแหละ ข้าแค่ต้องการเลือดไปรักษาเมีย ยอมให้เลือดข้าเถอะ แล้วข้าจะไม่มายุ่งอะไรอีก
ข้าคงให้ไม่ได้ ข้าต้องบำเพ็ญบารมีถึงพันปีถึงจะได้เป็นจิ้งจอกสวรรค์ ถ้าข้าช่วยหนึ่งคน ข้าต้องเสียเวลาบำเพ็ญเพียรเพิ่มขึ้น20 ปี กลับไปซะเถอะ
ยังไงข้าก็ต้องเอาไปรักษาเมียให้ได้
อย่าฝืนดวงชะตาเลย ถึงจะเอาเลือดข้าไปรักษาได้ แต่พวกแกก็จะต้องเสียอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนอยู่ดี
จะเกิดอะไรขึ้นค่อยว่ากันอีกที วันนี้ข้าจะเอาเลือดของแกกลับไปให้ได้
ข้าอยู่ของข้าดีๆ ไม่เคยไปยุ่งกับใครก่อน มีแต่พวกมนุษย์นี่แหละ ที่มายุ่งกับข้า
เมื่อพูดจบ นางจิ้งจอกก็หยิบมีดที่ซ่อนไว้พุ่งเข้าแทงดำรง แต่ดำรงนั้นพลิกตัวหลบได้ทันอย่างหวุดหวิด จากนั้นเขาก็เตะมีดที่อยู่ในมือของนางจิ้งจอกกระเด็นออกไปหลายเมตร เขาได้พุ่งตัวกระแทกร่างของนางจิ้งจอกล้มลงกับพื้น แล้วใช้น้ำหนักตัวของเขากดร่างของนางจิ้งจอกไว้กับพื้น ด้วยแรงที่ไม่ต่างจากผู้หญิงธรรมดา นางจิ้งจอกไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดออกมาได้ในขณะที่ดำรงพยายามล้วงหาเข็มฉีดยาที่เขาพกมาด้วย นางจิ้งจอกก็ตะโกนขึ้น
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
แต่ด้วยหินวิเศษที่ดำรงพกติดตัวไว้ ทำให้มนต์เสน่ห์ของนางจิ้งจอกไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่ทันใดนั้น ดำรงก็โดนถีบจากด้านหลังจนล้มลง คนที่ถีบเขาก็คือเก่ง ที่ตกอยู่ในมนต์สะกดของนางจิ้งจอกนั่นเอง เขารีบลุกขึ้นและต่อยเข้าไปที่ปลายคางของเก่งเต็มแรง เก่งนั้นโดนหมัดน็อกหมดสติล้มลงไปนอนกับพื้น จากนั้นเขาก็หันไปทางนางจิ้งจอก แต่ตอนนี้นางจิ้งจอกตนนั้นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับแพรไหมเมียของเขาไม่มีผิด
ที่รัก ปล่อยฉันไปเถอะ อย่าทำอะไรฉันเลย
แพ้ไหม ไม่สิ ข้าไม่หลงกลแกหรอกนางจิ้งจอก
แกนี่ช่างน่าเบื่อจริงๆเลย ไหนๆก็รู้ความลับของฉันแล้ว เอาแบบนี้ไหม ถ้าชอบแค่รูปร่างภายนอกก็ทิ้งเมียซะ แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่กับข้ามาเป็นบริวารของข้า ถ้าอยากร่ำรวยข้าจะช่วยบันดาลให้ แล้วข้าก็จะอยู่ในร่างนี้เป็นเมียให้แกเอง อีกอย่างข้ามให้แกไม่ตาย แกก็จะมีเมียเด็กไปตลอด
หลังจากที่พูดจบ นางจิ้งจอกก็เดินเข้ามาหาดำรงพร้อมกับท่าทางที่ยั่วยวน
นางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ข้าไม่เชื่อแกหรอก
ดำรงถือโอกาสที่นางจิ้งจอกเดินเข้ามาใกล้ เขาจับนางจิ้งจอกกดไว้กับพื้นเพื่อไม่ให้หนี แล้วก็หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาเพื่อที่จะดูดเอาเลือดของปีศาจจิ้งจอก เขานั้นพอจะมีความรู้มาจากการฉีดยาสัตว์ในฟาร์ม เขาแทงเข็มเข้าไปที่หลอดเลือดดำที่แขนของนางจิ้งจอก แต่แล้วเข็มนั้นก็แทงไม่เข้า นางจิ้งจอกหัวเราะลั่นก่อนที่จะพูดขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าแกนี่มันตลกสิ้นดี อยากได้เลือดข้าทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลย แกใช้เข็มฉีดยานี่นะ ข้าก็คิดว่าแกจะมีมีดของนักพรตเต๋าเสียอีก ถึงร่างกายข้าจะอ่อนแอแต่ข้าก็เป็นอมตะ เอาเลือดข้าไปไม่ได้หรอกถ้าข้าไม่ยอม
ไม่เป็นไร ไว้ข้าไปหามีดนั่นมาได้ แล้วค่อยกลับมาใหม่ก็ยังได้
ในประเทศนี้ไม่มีนักพรตเต๋า แล้วแกจะไปหาจากไหน
ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ข้าก็จะไปหามันมาให้ได้ ยังไงแกก็คงหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เอาแบบนี้ไหม ข้าเบื่อที่จะอยู่ที่นี่เต็มที ถ้าช่วยคลายผนึกรูปปั้นนั้นให้ แล้วข้าจะยอมให้เลือดไปรักษา
ถ้าอย่างนั้นก็ลองบอกวิธีมาว่าข้าจะทำได้ไหม แต่ถ้าทำได้ ยังไงแกก็ต้องให้เลือดมาก่อน
แกทำได้แน่ รูปปั้นมันถูกเขียนยันต์ด้วยเลือดของนักพรต แค่ไปหาน้ำธรรมชาติ จะน้ำฝนหรือน้ำแม่น้ำก็ได้ เอามาล้างรูปปั้นให้สะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เพราะแบบนี้เอง พวกญี่ปุ่นถึงเอารูปปั้นไว้ในถ้ำเพื่อไม่ให้โดนน้ำ ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องเอาเลือดมาให้ข้าก่อน
ก็ได้ แต่สาบานกับข้าก่อนว่า ถ้าข้าให้เลือดไปแล้ว แกจะช่วยปลดผนึกให้ข้า ถ้าผิดคำสาบานขอให้ไม่สามารถเอาเลือดของข้ากลับไปรักษาเมียได้ตามที่ต้องการ
ข้าสาบาน ถ้าข้าไม่ช่วยปลดผนึก ขอให้ข้าไม่สามารถเอาเลือดกลับไปรักษาแพรไหมได้ เท่านี้พอใจหรือยัง
เอาล่ะ ข้าพร้อมแล้ว แทงเข้ามาได้เลย
หลังจากที่ได้เลือดของนางจิ้งจอกแล้ว ดำรงก็พูดขึ้นด้วยความดีใจ
ข้าขอเอาเลือดนี้กลับไปรักษาแพรไหมก่อนได้ไหม บ้านข้าอยู่ไกลเดี๋ยวจะไม่ทัน แล้วข้าจะกลับมาทำให้
ก็ได้ แต่จำไว้ว่าถ้าคิดจะผิดคำสาบานเลือดนั้นไปไม่ถึงเมียแกแน่
หลังจากที่พูดจบ นางจิ้งจอกก็เดินจากไป ส่วนเก่งที่นอนสลบอยู่นั้นก็เริ่มรู้สึกตัว เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดำรงนั้นก็โกหกเก่งไปว่า ตอนที่เขาออกมาจากถ้ำนั้นก็เห็นเก่งนอนหมดสติอยู่แล้ว โดยเขาช่วยประคองเก่งกลับหมู่บ้าน ก่อนที่จะขับรถกลับไปหาแพรไหม ระหว่างทางดำรงก็คิดในใจ ยังไงนางจิ้งจอกก็ไปไหนไม่ได้ ถ้าเขาหามีดของนักพรตเต๋ามาได้ ก็จะมียาวิเศษใช้ไปตลอดชาติ หลังจากที่เขาขับรถไปได้อีกไม่นาน ก็มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถ ด้วยความตกใจเขาจึงหักหลบทำให้รถของเขาพลิกคว่ำลงข้างทาง เขาได้รับบาดเจ็บหนักกระดูกหักหลายจุด เขารีบหยิบเข็มฉีดยาที่บรรจุเลือดของนางจิ้งจอกมาฉีดเข้าที่แขนจนหมด แผลและอาการบาดเจ็บของเขาได้หายไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง แต่ก็ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ทางด้านปีศาจจิ้งจอกนั้นก็รับรู้ได้ว่าเลือดของนางได้ถูกใช้ไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ใช้สำหรับรักษาแพรไหม นางจิ้งจอกกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธ
ไอ้สารเลว แกไม่คิดจะช่วยข้าตั้งแต่แรก เลวแล้วยังเสือกโง่อีก ไม่รู้วิธีใช้แล้วยังอยากได้ ทำให้ข้าต้องเสียเวลาอีก100 ปี
ในคืนนั้นที่บ้านของดำรง ในขณะที่แพรไหมนอนหลับอยู่ ก็มีปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องนอน นางจิ้งจอกได้กัดนิ้วของตนและหยดเลือดจากนิ้วใส่ปากของแพรไหม ก่อนที่จะหลบหนีออกไป ก่อนหน้านี้ดำรงไม่รู้เลยว่าการรักษาด้วยเลือดของนางปีศาจจิ้งจอกนั้น ต้องกินเข้าไปทางปาก ส่วนการฉีดเข้ากระแสเลือดโดยตรง จะทำให้คนนั้นกลายเป็นปีศาจจิ้งจอก นางจิ้งจอกที่เข้ามาหาแพรไหม ก็คือดำรงนั่นเอง เช้าวันต่อมา เมื่อแพรไหมตื่นขึ้น เธอก็หายเป็นปกติ ขาที่ไร้ความรู้สึกกลับมีความรู้สึกอีกครั้ง อาการอัมพาตก็หายเป็นปลิดทิ้ง ไม่นานนัก ตำรวจก็มาหาแพรไหมและแจ้งเกี่ยวกับรถของดำรงที่ประสบอุบัติเหตุ โดยที่ดำรงนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับ 1 เดือนต่อมาก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งมาสมัครงานที่บ้านสวนของแพรไหม
ฉันชื่อดาริน จะมาสมัครงานค่ะ
แต่ที่นี่ไม่ได้รับสมัครงานนะ
ที่นี่กำลังรับสมัครงาน รับฉันเข้าทำงานเลยค่ะ
ใช่แล้ว รับสมัครงาน เธอจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่
20 ปีต่อมา นักโบราณคดีได้เข้าสำรวจภายในถ้ำแห่งนั้น และได้พบมีดโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้รูปปั้น
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ